สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้อมๆนะกับพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี ทุกคนมาเบิ่งวิธีเก็บรักษาผัก ผักไทยเฮานะประเภทที่อ่าลำต้นเขาแข็งแรงแน่เนาะ มันก็สิมีผัก หลายๆชนิดที่บ่สามารถที่จะเก็บได้ในหน้าหนาวเนาะแต่ก็มีอ่าหลายชนิดที่สามารถอ่า ดำรงชีวิตได้ในหน้าหนาวเนาะ ในส่วนระเบียงบ้านของอ้อมมื้อนี้นะคะก็สิมีผักกระถินนะคะหลักๆเป็นผักกระถินของเมืองไทยเฮาที่อ้อมมักกินเนาะอ้อมก็เอามาปลูกไว้เป็นเวลาอ่าประมาณ หกปีได้นะคะกระถินอยู่หลังบ้านคิดว่าประมาณหกปีนะคันจำบ่ผิดเนาะปลูกใส่กระถางจ้ะ แล้วก็สิมี อ่า มีผักอ่าสะระแหน่เนาะมีผักสะระแหน่แล้วก็มีผักอ่ากุ้ยช่ายนะคะแล้วก็มีตะไคร้มีข่าเนาะค่ะมีหลายๆอย่างอยู่จ้ะเนาะในมื้อนี้สิพา มาทำวิธีที่ว่าเฮาจะเอาไปเก็บรักษาไว้จังใดเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้มีหยังมากมายสำหรับบางประเทศนะคะที่เพิ่น มีหิมะตกหลายเพิ่นก็อาจจะเอาเข้าไปในบ้านเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับประเทศกรีซนะคะอ่า หม่องที่อ้อมอยู่นี่เป็นภูเขาเนาะหิมะก็หลายมื้อนี้มีแดดออกอากาศอุ่นแหน่จักหน่อยเนาะเมืองนึงเนี่ยหนาวแห้งอ้อมก็เลยถือโอกาสนี้ออกมาเก็บผักเขา วิธีอ้อมก็คือเฮามาตัดแต่งกิ่งเนาะตัดแต่งกิ่งของต้นอ่ากระถินเฮาแล้วก็ เฮาก็สิขยับจากระเบียงบ้านนะให้เข้าไปอยู่อ่า ที่อ่า ฝาบ้านเฮานะ เนาะเพื่อที่จะหลบหิมะเนาะแล้วก็ด้านบนของอ้อมตรงนี้ก็สิมีผ้ากันแดดนะคะผ้าบังแดดเนาะเฮาเวลาหิมะตกมาค่ะก็สิเอาผ้าลงจ้ะหิมะก็สิบ่ได้ปลิวเข้าไปถึงต้นกระถินเฮาได้หลายแต่ก็เข้าไปเพราะว่าหิมะมันเป็นฟอง อ่าละเอียดอ่อนเบาๆบางๆคือนุ่นนะจ๊ะลมพัดมันก็สิไปอะลมพัดไปฮอดไสก็ไปหม้องนั้นเนาะค่ะเนาะบัดนี้นี่อ้อมก็เลย เอามาไว้หม้องแจฝาเฮานี่ เพราะว่าผนังบ้านเฮานี่เอาไปแตะๆติดๆไว้เนาะเอาไปจุ่มๆกันไว้หม้องหันเนาะเพื่อที่จะบ่ให้โดนหิมะเต็มที่นะคะก็สามารถที่จะ รักษาผักเฮาได้เป็นพริกก็สามารถรักษาได้คือกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าส่วนมากแล้วอ้อมบ่ค่อยที่จะเก็บพริกไว้เพราะว่าสถานที่มันบ่อำนวยเนาะมันสถานที่นิดเดียวเนาะก็สิเก็บเอาเฉพาะอันใดที่มัน สำคัญสำคัญไว้ซะก่อนส่วนพริกส่วนหยังนี่เฮาก็สามารถปลูกได้ใหม่ทุกปี สามารถปลูกได้ง่ายเนาะค่ะเนาะโอเคเฮามาตัดแต่งกิ่งนำกันจ้า อันนี้ก็สิเป็นต้นอ่ามะเขือพวงเนาะค่ะเนาะที่ปลูกใส่กระถางเฮาก็ตัดกิ่งออกจังซี่เลยจ้ะเนาะ เฮาก็ตัดเดี๋ยวเฮาจังมาอุ้ยมีหมากพร้อม เห็นบ่จ้ะ <laughs> อุ้ยมีหมากพร้อมบ่บ่ได้เมืองว่ามีหมากก็เอาเก็บไว้ถ้ากินมีหมากก็เก็บไว้ถ้ากินตัว สิกินไม่หยังเนาะ อันที่เห็นอ้อมรัด รัดอยู่นี่บ่แม่นว่ามารัดนี่แอวกิ้วเด้จ้ะ คืออ้อมเป็น มีปัญหาเกี่ยวกับเอวจ้ะ นั่งบ่ได้ เกือบเดือนเลยจ้ะก็เลย ไปหาหมอเอ็กซเรย์มันกระดูกตามที่ ลงคลิปไปนะจ้ะคันผู้ใดได้ติดตามอ้อมมาตลอดก็สิเห็นเนาะ จ้ะก็เลยเวลาเฮ็ดงานหนักตอนนี้ก็เลยต้องใส่ อันนี้เป็นต้นบักฮุงจ้ะว้ายลมพัดแห้งไร ใบบักฮุงอ้อมหัก ฮับโถ ลมแห้งจ้ะช่วงนี้เพราะว่าหิมะสิตกเนาะอันนี้ก็เป็นต้นกระถินนะคะถือว่ายังบ่ได้ต้นใหญ่ปานใดก็ตัดออกเลยจ้ะ เพราะว่า เขาจะได้อัน เขาจะได้บ่ต้องมา รับภาระเลี้ยงเลี้ยงอ่าต้นเขาเขานะ เดี๋ยวปีหน้าช่วงฤดูใบไม้ผลิเขาก็สิผลิออกมาจ้ะ ตอนนี้เขาก็ตัดออกเลย ให้ยั่งก็แต่ช่วงต่อเขาก็ได้เนาะ เพื่อที่จะเก็บได้ง่ายขึ้นแม้นเฮาบ่ตัดใบตัดหยังออกเดี๋ยวเขาก็ร่วงหมดคือเก่าเนาะส่วนนี้นะคะเป็น เป็นที่ปลูกไว้หลายปีแล้วโอ้ยข้างล่างนี่ก็สิมีผัก ขึ้นช่ายเอ้ยบ่เป็นกุ้ยช่ายนะคะอยู่ข้างล่างนี่เนาะก็ เดี๋ยวก็สิเก็บทยอยเก็บเนาะนี่นี่เนาะ เฮาก็ ตัดออกเลยจ้ะเดี๋ยวเขาก็สิโป่งขึ้นมาใหม่นี่ก็เริ่มเป็นโป่งแน่จังน้อยเด้ นี่หมากตัดหมากออกมาก่อนดีกว่า นี่จ้า หมากกระถินเนาะค่ะเนาะช่วงนานเข้าหนาวหนาวเนี่ยนะเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงสิจ้ะ นี่จ้ะ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเนาะเขาจะมีการปรับตัวของเขาเนาะเขาก็เก็บไปไว้ถ้ากินตอนหมากมัน หมากหมากหมากกระถินเนาะโอ้ยคือเครื่องอันนี้เลยเนาะ สุดสวกตาอ้อม โอ้ยดินแก้น <coughs> นี่เขาเอากระถินมาเก็บไว้ให้กินก่อน เดี๋ยวค่อยๆเล่ม เดี๋ยวจังค่อยๆเล่ม เล่มใบเล่มต้นมันออกมาเนาะ เฮ้ย เครื่อง ดูไปไกลหลายตัดเลยนี่จ้ะ มีหมากแห้งน้ำด้วยจ้ะ <coughs> หมากแห้งก็สามารถ เอาไปปลูกได้เนาะแต่ว่าอ่อนนี่หลายแล้ว ก็เลยบ่ปลูก ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ บางต้นมีต้นใหญ่เกินไปเนาะเราก็ต้องตัดออก เดี๋ยวมันก็โป่งมาใหม่จ้ะบ่ต้องเป็นห่วง ค่ะตอนนี้นะคะอ้อมกะ ตัดแต่งกิ่งของอ่าต้นกระถินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอ้อมกะสิขยับ เอาไปไว้แจฝาเนาะ ไปพิงฝาผนังเอาไว้นั่นเองเนาะก็คือผักผักพวกอันนี้นะคะสามารถ อ่าอยู่ได้ในหน้าหนาวเนาะแต่ว่าบ่ให้เพิ่นถือหิมะเต็มๆก็แค่นั้นเนาะ ส่วนนี้อ้อมก็สิบ่ขยายไปไสบ่ขยับไปไสเนาะก็สิเอาไว้นี่จ้ะผักสะระแหน่เนาะบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวอ้อมก็สิมาตัดต้นออกอีกที่นึงเนาะค่ะเป็นการดูแลผักเฮาเวลาหน้าหนาวเนาะ สิมาตัดออกก็เอาไว้นี่เดี๋ยวเพิ่นก็ปงมาใหม่จ้ะส่วนผักบุ้งนี่มันเป็นพืชที่ว่าต้องปลูกประจำเนาะมันอายุบ่ยืนยาวเนาะเดี๋ยวก็ตายจ้ะบ่เก็บเนาะสิเอาไว้หม้องนี้เนาะ ส่วนผักเอ่อกุ้ยช่ายนะคะทนหนาวนะคะ แต่ว่าอ้อมก็สิเก็บเข้าไปไว้แจฝาคือกันจ้าแล้วก็ต้นมะละกออ้าวยอดหักซ้ำ ยอดมะละกอหักซ้ำพี่น้อง โอ้ยเนาะ สงสัยถือกงา สงสัยถือกงาไอ้กระถินตอนตัดเนาะลืมระว่างเนาะปลาเข้ามาอ่าย้ายกระถาง ต้นกระถินมาเข้าอ่าผนัง บ้านไว้ดีกว่าจ้ะ นี่จ้าเฮาก็เอามาเก็บไว้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ผักที่เฮาต้องการที่จะเก็บไว้ ให้พ้นหิมะจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ต้องมีแสงแดดนำนะจ้ะก็เลยเอามาไว้ ตรงระเบียงบ้านเนาะ นี่คือคือผักที่อ้อมเก็บไว้ช่วงหน้าหนาวเนาะก็สิเก็บไว้จั่งซี้ถ้าหิมะตกนะคะอ้อมก็สิเอาผ้า กันแดดกันนี่ล่ะค่ะ ลงมากันหิมะลงมา เพื่อที่จะบ่ให้หิมะปลิวเข้ามา ผักเนาะค่ะเนาะก็ถือนิดๆน้อยๆก็ ก็พอทนได้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะแต่ว่าสิ่ง อื่นอีกอันนึงที่ต้องเฮ็ดก็คือ ล้างระเบียงบ้าน <laughs> ล้างระเบียงบ้านซอยเนี่ยจ้ะบาดทีนี้หม้องที่เฮาเคยตั้งไว้เนาะมันก็มีแมวมีหยังมาขวดดินใส่มันเลยเปอะเปื้อนจั่งซี้จ้ะ ก็สิมาทำความสะอาดก่อนเนาะบาดทีนี้เนาะเดี๋ยวมาทำความสะอาดนำกันเด้อ ค่ะกะสิพามาอ่าเก็บผักเก็บหยังไว้ช่วงหน้าหนาวเพื่อให้รอดแล้วก็ปีหน้าได้กินอีกกะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดประเทศใดเนาะที่มี อ่าหิมะตกหลาย เฮากะเอาเข้าไปไว้ในบ้านนะคะแต่ว่าให้ไปไว้หม่องริมหน้าต่างที่มีอ่า แสงสว่างนำเด้อจ้าเด้อเพราะว่าจังใดต้นไม้เฮาก็ยังต้องการแสงอาทิตย์อยู่เนาะค่ะเนาะ กะ เดี๋ยวอ้อมก็สิทำความสะอาดระเบียงบ้านต่อไปเนาะค่ะเนาะ มันสิยาวโพดเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเนาะค่ะเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกประเทศเลยเนาะค่ะเนาะเอ่ยมากก็คือสิบ่หมดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมๆเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า